เอาละครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมเปิดคลิปมาอย่างนี้โอ้โหของเต็มอย่างนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ เราจะมาบิงโกตำนานคันใหม่ล่าสัตว์แห่ล่าสุดนะครับผมของเซิร์ฟนี้นะครับก็คือ Victor นะครับก็คือคันที่จอดข้างๆเรานี่แหละเนี่ยเห็นไหมคันตรงกลางอ่ะ หน้าตามันก็จะประมาณเนี้ย แต่ว่าอันดับแรกเราต้องบิงโกก่อนนะครับเรามาดูใบบิงโกกันนะครับว่าใบบิงโกมีอะไรบ้างนะครับของจำเป็นก็จะมีนกไฟ โอ้โห อัญมณีผมบอกเลยโคตรแพงนะครับเป็นอัญมณีใหม่ สำหรับตำนานคันนี้ คันเดียว <coughs> ผมตื่นเต้นว่ะ ไปลุยกันเลยครับอันดับแรกเราจะใส่ของจำเป็นก่อนไปเลยครับนกไฟไปก่อนเลย โปเชะเพชรดำ15โปเชะโปเชะโปเชะ โปเชะ ไข่แรกที่เราจะใช้เอาเป็น330แล้วกัน330นะครับ1คลิกเปิดหัว โหขอดีๆนะลูก ขอดีๆนะลูกโอ้โหอะไรเนี่ย เอาดีๆนะลูก เฮ้ย5ชิ้นแรกยังจับทางไม่ได้ ต่อไปเราจะเอาเป็นไอชนรถอะโดมินิกครับ ไปครับ ไปครับ เฮ้ยยังไม่ได้สักแถวเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้สักแถวเลย เฮ้ยไม่ได้สักแถวเชี่ยกด10ชิ้น โอ้โหกด10ชิ้นไม่ได้สักแถวเลยอ่ะต่อไปเราเป็นแมนดารินแล้วกันครับ12ชิ้น โอ้โห เต็มแล้วเนี่ย เต็มตารางแล้วมาครับ1แถวครับ มันเอา4แถวนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยต่อไปเป็น วอก้านะครับ โอ้โห3คลิกเราต้องให้ได้4แถวอ่ะอีก3คลิก ไปครับ เอา2แถวเว้ย เอาเว้ย คลิกนี้ถ้าเข้าตรงนี้ได้เลยเข้าตรงนี้ ไม่ได้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ต้องเข้า โอ้โห ต้องอีก2คลิกอ่ะน่าจะ16อ่ะต้องถ้าแม่นๆเนี่ยตรงนี้ได้อะ ถ้า2คลิกเราจะได้เลย ได้4แถวเลย เอาขอให้โชคดีจะได้ประหยัดตังค์ ขอให้โชคดี โอ้ สรุป ต้องใช้หมดไอ้เหี้ย โอ้โหไม่เป็นไรก็วางแผนไว้แล้วแหละครับมันต้องใช้ประมาณ16เพราะว่ามันเอา3แถวเห็นไหม เฮ้ยถุยเอา4แถว ก็ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ได้โอ้โห5ต่อ1ไม่ใช่4 4ต่อ1มาน่าจะได้แล้วแหละไม่น่ามีปัญหา เฮ้ย 4-1 ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ย มันออกตรงนี้ เจ็บ บอกเลยว่าเจ็บ ดูก่อน แมนดารินกับวอกก้า ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนไป 17 คลิกเรา เต็มตาราง ไอ้ซาด แมนดาริน M5 ด้วย ของแพงด้วย 10 อัน 17M เฮ้ย ไม่เป็นไร ผมรู้แล้ว ผมมีกำลังเสริม ดีแล้วที่คุณฟุกส่งมาเผื่อให้ มี9 มี9 ในโกดังมี โอเค พอดี คุณฟุกส่งมาให้ 10 10 14 19 โอเค ผมยืมคุณฟุกมา 19 ชิ้นนะ ยังไงก็ครบแล้ว เฮ้ย แมนดาริน โอ้โห ขาด มันแมนดาริน แมนดารินเท่าไหร่เนี่ย เอา ปวดหัวว่ะ วอกก้าดึงอีก2ชิ้น ผมตกลงผมยืมคุณฟุกมากี่ชิ้นเนี่ย มั่วไปหมดส่งไข่สลับกันมาเนาะ แล้วมันเหมือนกันนะ โอ้ คลิปผมไม่สวยเลย แม่งแทนที่จะบิงจบหล่อๆเนาะ โอ้ ไอ้เหี้ย เจ็บ ยังไงก็ได้แล้ว ไอ้เหี้ย 10 แถวเลยมั้งเนี่ย 1 2 3 ได้กี่แถววะ 1 2 ได้5แถว 5แถวพอดี แนวนอน2แถว แนวตั้ง2แถว แล้วก็แนวเฉียงแถวหนึ่ง 5แถวเลย ไอ้ซาด โอเค ก็นั่นแหละครับผมก็บิงโกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ โอ้โห วางแผนไว้ ดีนะ มีสำรอง มีกำลังสำรองให้ ก็เอาเป็นว่า เจ็บ เจ็บปวดรวดร้าว เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปกับกำลังใจหน่อย โอ้ยเหี้ย โดนเต็มๆเลยผม ไม่เป็นไรครับ ก็สีสัน เอาเป็นว่ากดรับเลยดีกว่า โปชิ ขออนุญาตแอคหน่อย ไอ้เหี้ย 200M เลยนะเนี่ย นี่ โขงเซิร์ฟเลย นี่ โชว์แม่งหมดละ นี่ โอเคครับผมก็ได้มาแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกไป1ทีนะครับ หลังจากนี้เราก็จะไปฟาร์มแบบหล่อกันก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราฟาร์มแบบหล่อเสร็จ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อ พร้อมซื้อรถเลยนะครับ ขออนุญาตไปตามล่าแบบหล่อก่อนละกันนะครับ แบบหล่อก็วิ่งอยู่เมือง 40 นะครับ วิ่งอยู่เมือง 40 นู่น นู่นแหละนะครับ ก็ค่อยว่ากัน เจ็บปวดรวดร้าว มานะครับผมหลังจากที่เราไปวิ่งแบบหล่อกันมาอย่างยาวนานนะครับผมทั้ง วิ่งเองบ้างซื้อตลาดบ้างอะไรบ้างไม่รู้มั่วซั่วไปหมดแต่สุดท้ายเราก็ได้มาครบแล้วนะครับผมก็ครบแล้วพร้อมเซตแต่ง พร้อม ตังพร้อมแบบหล่อพร้อมเซตแต่งพร้อมเราจะมาส่ง quest กันเลย เอาแล้วเอาแล้ว จะได้เป็นวัยรุ่น Victor แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ถ่ายรูปไว้สักหน่อย โปเชโอเคกดตกลงครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ก็คงไปวิ่งแบบหล่อไม่ได้แล้วนะครับ ส่งไปแล้ว ลงไปแล้วปั๊บนี่เข้าสู่ ร้านค้าที่เราคุ้นเคย Legend Car นะครับ Victor นะครับนี่โอ้โหเยตตาเค เอาสีอะไรดี เอาสีแบบนี้ได้ไหมสีโบราณโบราณหน่อย ผมเอาสีโบราณนะเพราะว่ายังไงผมก็เปลี่ยนสีเหมือนเดิม ตั้งเลยครับ ตั้งชื่อมาตั้งแต่บ้านและ Legend ไม่รู้จะตั้งได้หรือเปล่ามันจะยาวเกินไปหรือเปล่าวะ Legend ถูกหรือยัง L E G E N D V I C T O R ถูกป่าวะ A B C D E F G ก็ประมาณ 165M นะครับ คลิปนี้ทำเมื่อ 29 เดือน 5 2566 ก็ประมาณ สถานการณ์ตอนนี้เรท M ก็ 12 บาท ก็คำนวณเอาเองแล้วกันนะครับ 165M เป็นกี่บาท ก็ จ่ายไป 3 2 1 เรียบร้อย โอ้โห ไปแล้ว กระเป๋าเกลี้ยงเลยโบ โอเค ก็ได้มาแล้วนะครับ ได้มาแล้ว ฟ้าบ เป็นตำนานคันที่4ของเรานะครับ เป็นตำนานคันที่4ของเรา ยังไม่ปีกทองนะ เพราะว่ามันเป็นคันที่4โอเค ดูโดยรวมลักษณะภายนอกกันก่อนนะครับ มันเปิดประตูได้ไหมเปิดไม่ได้นะ ไอ้บ้าเอ้ย ดูโดยรวมลักษณะภายนอกกันก่อนนะครับ ก็ถือว่าสวยนะสำหรับผม ก็ถือว่าสวยครับ ก็โอเค เซตแต่งของเราก็เตรียมไว้พร้อมแล้ว เรามาดูโบนัสเซตแต่งกันก่อนนะครับ ก็เซตแต่งอ่ะ เหมือนกันกับ ES เลยครับ เนี่ย เหมือนกันกับ ES ทุกอย่างครับเนี่ย เป๊ะๆ SP4 ถือว่าน้อยมาก เป๊ะๆเลย ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ชอบอ่ะ โอเค เรามาใส่เซตแต่งกัน จะเป็นยังไง จะหล่อเท่หรือเปล่า ฟ้าบ ดูนะครับ เวลาเราใส่เซตแต่งเสร็จเนี่ย ดูออร่าเอฟเฟกต์นะครับ มันจะไม่เหมือนรถตำนานที่ผ่านมาเซตไฟเซตน้ำแข็งนะครับ มันจะเป็น ออร่าสีม่วงนะครับ ก็คือมันมีความแปลกใหม่อ่ะ ก็หล่อเท่อ่ะ ก็หล่อเท่อ่ะ ก็โอเคนะครับผมก็ สมดังเป้าหมายนะครับได้ขับกับเขาสักที Victor ก็หลังจากนี้ก็คงจะไปแต่งสวยแต่งหล่อนะครับแล้วก็เอาไปวิ่งก็ค่อยว่ากันนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาดูนะครับไปแล้ว มันโสภา